ก็ฉัน
อะไรลูก อะไรคะ หมาหมูหมาหมูหมูหมาหมูเอาหมูไปล้างหมูไปอาบน้ำแล้วบ่นี่เอาหมูไปอาบน้ำแล้วบ่นี่อ่ะ อ่ะ อ่ะน้องเพชรเอาหมูไปอาบน้ำแล้วเอาหมุน อ่าอาบน้ำแล้ว
เขางูกัดด้วย
อ่ะ งูกัดเหรอลูก
หมูกัด
หมูกัดเออ
เขา
หมูกัด ยังไงลูก
หมูกัด
หมูหมูกัดแล้วอืม
หมูกัดไม่มี
โอ้ยหมูกัด หมูขี่รถหน่อย
เยอะเลย
เอาหมู <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหมูนั่งได้ไหมหมูมันอ้วนนะลูกมันนั่งไว้นี่ไง นี่ อ่าเห็นไหมคุณยายหมูขี่รถ
เอาเรื่อง
ค่ะดูค่ะ เสื้อสีชมพูหมดเลย สนุกไหมคะพี่พลอย หอบอะไรมาไม่รู้ หอบอะไรมาคะ หอบอะไรมา โอ้มาล้างอีกแล้วเอาอะไรมาล้างอ่ะลูก อ๋อ อ๋อผลไม้ ที่หนูชอบ อร่อย คนหนึ่งอยู่นู่น คนหนึ่งเล่นแล้วนู่นน้องเพชรเล่น น้องเพชรเล่นลูกแล้วในน้ำแล้ว <laughs> พี่กำลังทำอาหารอยู่ แปรงฟันเหรอคะอ่า เอาน้ำอยู่ไหนเอ่ย อ่าต้องแปรงฟันหนูต้องมีน้ำด้วยนะ อ่า อ๋อม <laughs> ปูด <laughs> ให้การปูดใส่พร้อม <laughs> นู่นพี่พลอยน้องเพชรน้องเพชรอยู่โน่นโน่นโน่น นี่กำลังตะลูดตะลูดอยู่โน่น ตาดูคนโน้นอยู่ อ๋อแปรงฟัน
หนาวันไหน
อ่าอ่าแปรงฟันหน่อย ซื้อผลไม้หน่อยค่ะ ซื้ออ่าขนมปังหน่อยค่ะ ค่ะ ค่ะ ซื้อหน่อยค่ะ เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ต้องเข้าครัวเนาะเหนื่อยเนาะเป็นผู้หญิงนี่เนาะ โอ้คีบเอา <laughs> เดืองใหม่คีบ <laughs> เจ้าอ้าวหล่นแล้ว หล่นแล้ว <laughs> ได้ไหมได้ไหมอ่าอ่า อ๋อใส่แก้ว อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ทา อ่านี่ทำอะไรนะ อ่ะอ่ะ เอออะไรเนาะอะไรดี อันนี้เข้าไม่ได้อ๋อ แข็งไหมลูก กินได้ไหม โอ้โห